สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลของบริษัท Humanica จำกัดมหาชนหรือ HUMAN ค่ะ จากข้อมูลล่าสุดเลยในงาน Oppday ประจำไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากบทสรุปที่คุณสุนทรเด่นธรรม ซี อี โอ เข้าไปนำเสนอมาโดยตรงเลยนะครับ เผยแพร่ผ่านช่องทางของตลาดหลักทรัพย์เอ่อเราก็จะมากลั่นกรองประเด็นสำคัญสำคัญกัน
ค่ะ
ทั้งตัวเลขผลประกอบการ กลยุทธ์ โดยเฉพาะเอ่อดีลล่าสุดอย่างการซื้อ Cardina ในเวียดนาม แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยว่าทิศทางของ Humanica จะเป็นยังไงต่อไปครับ
ค่ะ Humanica นี่ก็ถือว่าเก๋าในวงการ เอช อาร์ Tech เลยนะคะ อยู่มา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสาม แน่ ไม่ได้มีแค่ในไทยนะคะ ขยายไปอีกตั้ง หก ประเทศ มีสำนักงาน สิบเอ็ด แห่ง พนักงานก็พันกว่าคน
อือฮึ
ดูแลลูกค้ากว่า ห้าพัน บริษัท แล้วก็เอ่อมีการเคลื่อนไหวตลอด อย่างปีก่อนๆ ก็ซื้อ Data On ที่อินโดนีเซีย ล่าสุดก็ Cardina ที่เวียดนามนี่แหละค่ะ น่าสนใจว่าภาพรวมธุรกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ หัวใจหลักของเขาก็ยังคงเป็นการเป็น Total เอช อาร์ Solution Provider ครับ คือให้บริการครบวงจรเลย ตั้งแต่ซอฟต์แวร์บริหารจัดการทรัพยากรบุคคล หรือ เอช ซี เอ็ม นะครับ Human Capital Management
ค่ะ
ไปจนถึงบริการ outsource งาน เอช อาร์ ต่างๆ ด้วย แถมยังมีส่วนงานที่ปรึกษาอย่าง Humanica Consulting ที่มาช่วยลูกค้าองค์กรเรื่อง Digital Transformation ครับ
ซึ่งลูกค้าหลักๆ ก็ยังเน้นเป็นกลุ่มองค์กรใหญ่หรือ Enterprise กับขนาดกลาง Mid Market เหมือนเดิมนะคะ นอกจาก เอช อาร์ แล้วเห็นว่ามีธุรกิจในกลุ่ม Emerging อื่นๆด้วยอย่างพวก อี อาร์ พี Healthcare อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการต่อยอดไปสู่โซลูชันอื่น ๆ ที่มันเกี่ยวข้องกัน อย่าง อี อาร์ พี ก็ช่วยจัดการทรัพยากรองค์กรโดยรวมไปเลย ส่วน Healthcare นี่ก็มี Ecosystem ที่น่าสนใจนะครับ พยายามจะช่วยลูกค้าให้ดูแลสวัสดิการพนักงานได้ดีขึ้น
อืม
นอกจากนี้ก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่อง อี เอส จี ด้วย ผ่านกลุ่ม FinTech HealthTech EduTech คือมองไปไกลกว่าแค่ซอฟต์แวร์ เอช อาร์ อย่างเดียวละครับ
แล้วที่เห็นมีหลายแบรนด์ในเครือจังเลยค่ะ ทั้ง Humanica Data On ที่มี Sunfish แล้วก็มี Cardina Tigersoft Great Day อันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ Multi Brand ที่เกิดจากการซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ เป็นหลักเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ แบรนด์ส่วนใหญ่เลยก็คือได้มาจากการ เอ็ม แอนด์ เอ ซึ่งเป็นกลยุทธ์หลักของเขาในการขยายตลาดและก็เทคโนโลยี ตอนนี้ก็เลยมีหลายแบรนด์ที่แข็งแกร่งในแต่ละตลาดไป
ค่ะ
แต่เป้าหมายในอีกสัก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ คือเขาพยายามจะรวมเทคโนโลยีพื้นฐานหรือที่เรียกว่า Tech Stack เบื้องหลังเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวมากขึ้น เพื่อประสิทธิภาพและก็การพัฒนาที่รวดเร็วขึ้นในระยะยาวครับ
การรวม Tech Stack นี่ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าทำได้คงเสริมความแข็งแกร่งน่าดูเลย เอาละค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องตัวเลขผลประกอบการกันบ้างดีกว่า ครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบห้า เทียบกับปีก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ รายได้รวมครึ่งปีแรกนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท โตขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์จาก หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
โต สามเปอร์เซ็นต์ฟังดูอาจจะเอ่อไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นคะ
ตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์นี้ต้องแกะดูไส้ในนิดนึงครับ เพราะว่ามีปัจจัยสำคัญเลยคือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
อ๋อ
คือเงินรูเปียของอินโดนีเซียเนี่ยมันอ่อนค่าลงไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อน ถ้าเราตัดผลกระทบตรงนี้ออกไป หรือคิดแบบ constant currency เนี่ยรายได้จริง ๆ ควรจะโตถึง แปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
โห ตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ มันก็สะท้อนว่าธุรกิจหลักจริง ๆ เขายังไปได้ดีพอสมควร แต่ก็โดนปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้อย่างค่าเงินนี่แหละครับ กดดันอยู่
อ๋อเข้าใจเลยค่ะ ค่าเงินนี่กระทบเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่อาจจะกระทบการเติบโตบ้างคะ
ก็มีพูดถึงเรื่องความกังวลเกี่ยวกับนโยบายภาษีนำเข้าในสหรัฐอยู่บ้างนะครับ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อ supply chain แล้วก็ธุรกิจในเอเชีย รวมถึงเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวในไทย ที่เอ่อยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ก็กระทบลูกค้าบางกลุ่มของ Humanica เหมือนกัน โดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมแล้วก็บริการครับ
แล้วในฝั่งกำไรล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง
อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ยังทำได้ดีครับ ทรงทรงตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนอัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating profit margin เนี่ยขยับขึ้นเล็กน้อยจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นนิดหน่อยครับ
เอ๊ะ ถ้ากำไรจากการดำเนินงานดีขึ้น แล้วกำไรสุทธิล่ะคะ ดีขึ้นตามไปด้วยไหม
ตรงนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ คือกำไรสุทธิในครึ่งปีแรกเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะครับ เหลือ ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ทั้งทั้งที่กำไรก่อนหักภาษีเพิ่มขึ้น
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ กำไรก่อนภาษีเพิ่ม แต่กำไรสุทธิกลับลดลง
สาเหตุหลักเลยครับ คือภาระภาษีจ่ายที่สูงขึ้น คือมันสืบเนื่องมาจากสิทธิประโยชน์ทางภาษีจาก บี โอ ไอ หรือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ที่เขาเคยได้รับสำหรับบางธุรกิจนะครับ มันทยอยหมดอายุไปเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทำให้ effective tax rate หรืออัตราภาษีที่จ่ายจริงเทียบกับกำไรก่อนภาษี มันเพิ่มจากประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ในปีก่อน ขึ้นมาเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในครึ่งปีนี้เลยครับ
โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ แบบนี้ตั้ง หกเปอร์เซ็นต์เลย แล้วทางบริษัทมีแผนจะจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับทางผู้บริหารเขาก็รับทราบประเด็นนี้นี่ครับ แล้วก็กำลังหาแนวทางในการ optimize โครงสร้างภาษีอยู่เหมือนกัน อาจจะมีการพิจารณาย้ายทรัพย์สินทางปัญญา หรือ ไอ พี บางส่วนไปยังประเทศที่อัตราภาษีต่ำกว่าในอนาคต แต่ก็คงต้องดูความเหมาะสมทางธุรกิจประกอบไปด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถ้าไม่นับเรื่องภาษีที่เพิ่มขึ้น ผลการดำเนินงานจริง ๆ ก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้นนะคะ แล้วถ้าเทียบเป็นรายไตรมาสล่ะคะ คิว สอง ยี่สิบห้า เทียบกับ คิว หนึ่ง ยี่สิบห้า ผลงานเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเทียบ คิว สอง กับ คิว หนึ่ง ปีนี้นะครับ รายได้เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ จาก สามร้อยสี่สิบห้า เป็น สามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหักผลกระทบค่าเงินรูเปียออกไปอีกเนี่ย ตัวเลขการเติบโตจะกระโดดไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห
แสดงว่าโมเมนตัม คิว สอง ดีกว่า คิว หนึ่ง ชัดเจนเลย แต่ว่ากำไรสุทธิ คิว สอง เพิ่มขึ้นจาก คิว หนึ่ง แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ อยู่ที่ แปดสิบสาม ล้านบาท
อ้าวทำไมคะ
ก็เพราะว่ากำไรจากการดำเนินงานแล้วก็รายได้ทางการเงินที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันถูกหักล้างด้วยภาษีที่เพิ่มขึ้นไปเกือบหมดเลยครับ
สรุปก็คือค่าเงินกับภาษีเป็น สอง ปัจจัยหลักๆ ที่กดดันตัวเลขกำไรในรอบนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูโครงสร้างรายได้กันบ้างค่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจไหมคะ เห็นว่าคนเน้น recurring income มากขึ้น
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมากเลย สัดส่วนรายได้ประจำหรือ recurring income ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากค่าบริการ outsource นะครับ อันนี้ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม แล้วก็ค่าเช่าใช้ซอฟต์แวร์แบบ SaaS หรือ Software as a Service อีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สองส่วนนี้รวมกันเนี่ยมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นชัดเจนเลยครับ จากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมในครึ่งปีแรกปีก่อน เพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ในครึ่งปีแรกปีนี้ และถ้าดูเฉพาะ คิว สอง ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
การที่สัดส่วน recurring income สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้มันส่งผลดียังไงกับบริษัทคะ
ดีมากเลยครับ เพราะมันหมายถึงความมั่นคง และก็ความสามารถในการคาดการณ์รายได้ในระยะยาวได้ดีขึ้นเยอะ ลดความผันผวนจากพวกโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่เข้ามาเป็นครั้งคราว แล้วก็ยังสะท้อนว่าบริษัทสามารถรักษาฐานลูกค้าเดิม ให้ใช้บริการต่อเนื่องได้ดีด้วยครับ
อือหือ
ขณะที่รายได้ที่ไม่ใช่ประจำ หรือ non-recurring อย่างพวกค่า implement project หรือค่า license ขายขาดเนี่ย ก็มีสัดส่วนลดลง ซึ่งก็ตรงกับกลยุทธ์ที่เขาพยายามผลักดันโมเดล subscription หรือการเช่าใช้มากขึ้นนั่นแหละครับ
พอพูดถึงรายได้ที่มั่นคงขึ้นก็น่าจะส่งผลดีต่อสถานะการเงินโดยรวมด้วยนะคะ แล้วถ้ามองในแง่ภูมิภาคล่ะคะ รายได้เหล่านี้มาจากไหนเป็นหลัก โดยเฉพาะเมื่อเราเห็นว่า Humanica เขากำลังขยายตัวในอาเซียนอยู่
ถ้าดูสัดส่วนรายได้ตามภูมิภาคในครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบห้า นะครับ ประเทศไทยก็ยังเป็นตลาดใหญ่สุดครับ คิดเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ลดลงเล็กน้อยจากปีก่อน
ค่ะ
ส่วนอินโดนีเซียอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลดลงเล็กน้อยเช่นกัน อาจจะเพราะค่าเงินด้วยส่วนหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจคือ ประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนรวมกัน ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์มาเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
การเติบโตในประเทศอื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้นนี้น่าจะเกี่ยวกับการ เอ็ม แอนด์ เอ ล่าสุดอย่างการซื้อ Cardina ในเวียดนามด้วยใช่ไหมคะ เล่าเรื่อง Cardina ให้ฟังหน่อยสิคะ เห็นว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย
ถูกต้องเลยครับ Cardina นี่คือเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมาก ๆ ในการบุกตลาดเวียดนามแล้วก็ภูมิภาคเลยนะครับ คือ Cardina เนี่ยเขาเป็นบริษัท เอช อาร์ Solution ชั้นนำในเวียดนามเลย ก่อตั้งปี สองพันสาม เหมือน Humanica เลยนะครับ แต่ก่อตั้งโดยชาวดัตช์
อ๋อเหรอคะ
มีลูกค้ากว่า สามร้อย บริษัท ดูแลพนักงานกว่า สองแสน คน พนักงานก็ราวๆ ร้อย คน เกือบครึ่งเป็นทีมเทคโนโลยีเลยครับ
โอ้ ลูกค้า Cardina นี่ระดับโลกทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้ง Starbucks เวียดนาม McDonald's Highland Coffee ที่เป็นเชนกาแฟใหญ่ของเวียดนาม Big C เวียดนาม
ใช่ครับ
แถมยังมีเครือโรงแรมใหญ่อย่าง Hilton Holiday Inn Anantara ของเครือ Minor เราด้วย แล้วยังมีบริษัทตรวจสอบบัญชี Big โฟร์ อย่าง เค พี เอ็ม จี อี วาย รวมถึงพวก Second Tier อย่าง บี ดี โอ ที เอ็ม เอฟ หรือแม้แต่ Intel Shell อีก แสดงว่าโซลูชันเขาต้องแข็งแกร่งมาก ๆ เลยตลาดเวียดนามเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ ฐานลูกค้าแข็งแกร่งมากจริง ๆ นี่คือเหตุผลข้อแรกเลยครับที่ Humanica เข้าซื้อ คือได้ฐานลูกค้าแล้วก็ได้ทีมงานคุณภาพในตลาดเวียดนามมาทันที ไม่ต้องเริ่มสร้างเองจากศูนย์
ค่ะ
แต่เหตุผลที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็อาจจะสำคัญกว่าในเชิงเทคโนโลยีด้วยซ้ำนะครับ คือการได้มาซึ่งเทคโนโลยีด้าน payroll localization ครับ
Payroll localization เออ มันคืออะไรแล้วก็สำคัญยังไงคะ
มันคือความสามารถของซอฟต์แวร์ในการคำนวณ แล้วก็จัดการเรื่องเงินเดือน ภาษี ประกันสังคม สวัสดิการต่างๆ ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็กฎระเบียบที่มันซับซ้อน แล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเวียดนามเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่ามีกฎระเบียบด้านแรงงานและภาษีที่ค่อนข้างจะเอ่อเฉพาะตัวมากๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย การมีระบบ payroll ที่แม่นยำ แล้วก็อัปเดตตามกฎหมายท้องถิ่นหรือ localize เนี่ยจึงสำคัญมาก ๆสำหรับบริษัทที่ทำธุรกิจที่นั่น
เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่ง Cardina เขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็เทคโนโลยีตรงนี้สูงมากครับ ไม่ใช่แค่ในเวียดนามนะ แต่รวมถึงประเทศอื่น ๆ ที่เขามีลูกค้าอยู่ด้วย เป็นส่วนที่เอ่อ Humanica อาจจะยังต้องพัฒนาเพิ่มเติม การได้ Cardina มาจึงเหมือนได้ทางลัดตรงนี้เลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ได้ทั้งลูกค้าได้ทั้งเทคโนโลยีสำคัญเลย แล้วแผนหลังจากนี้ล่ะคะ เขาจะเอา Cardina มารวมกับระบบเดิมหรือว่าจะบริหารแยกกันไปคะ
แผนค่อนข้างชัดเจนครับ คือทีม Cardina เนี่ยจะหยุดพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวเดิมของเขาไป แต่จะนำฟีเจอร์เด่นๆ โดยเฉพาะองค์ความรู้ด้าน localization เนี่ยแหละครับ มาพัฒนาต่อยอดบนแพลตฟอร์มหลักของ Humanica ที่ชื่อว่า Workplace
อืม
เพื่อสร้าง Workplace เวอร์ชันที่เหมาะกับตลาดเวียดนาม และก็ภูมิภาค ส่วนการทำตลาดในเวียดนามนะครับ เขาจะใช้ สอง แบรนด์คู่กันไปเลย คือ Cardina เอช อาร์ เอ็ม เดิมสำหรับลูกค้ากลุ่ม เอส เอ็ม อี และก็ Workplace สำหรับลูกค้า Enterprise
ค่ะ
โดยทีม Cardina ในเวียดนามเนี่ยจะเป็นผู้จัดจำหน่าย และก็ให้บริการทั้ง สอง ผลิตภัณฑ์เลยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วการที่ Humanica เองก็มีลูกค้าโรงแรมเยอะ Data On ที่อินโดก็มี Cardina ที่เวียดนามก็มี อันนี้น่าจะเกิด synergy หรือประโยชน์ร่วมกันได้เยอะเลยไหมคะ
เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวเรื่องการบริหารจัดการพนักงาน การจัดกะเวลาทำงานที่มันค่อนข้างซับซ้อน
ใช่ค่ะ
การที่ทั้ง สาม บริษัทหลักใน สาม ประเทศใหญ่ มีประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนี้เหมือนกันเนี่ยทำให้สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ สร้างโซลูชันที่ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะ cross sell หรือ up sell บริการในเครือได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
แล้วตัว Cardina เองล่ะคะ แข็งแรงแค่ไหนในแง่การเงิน
จากข้อมูลที่เปิดเผยนะครับ Cardina เป็นบริษัทที่เติบโตต่อเนื่อง แล้วก็มีกำไรมาตลอดนะครับ คาดการรายได้ปีนี้น่าจะเกือบเกือบๆสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าแข็งแรงทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วในภาพรวมของ Humanica Group ตอนนี้ Cardina ถูกวางไว้ตรงไหนในกลุ่มผลิตภัณฑ์คะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น ๆ อย่าง Tiger Soft หรือ Great Day
ครับ Cardina จะเข้ามาเสริมทัพในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับตลาด Mid Market หรือองค์กรขนาดกลางครับ โดยเน้นที่เวียดนาม แล้วก็อาจจะขยายไปประเทศอื่นในภูมิภาค ร่วมกับ Tigersoft ที่เน้นตลาด Mid Market ในไทย แล้วก็ Great Day ที่เน้นตลาดเดียวกันในอินโดนีเซีย
อือหือ
ส่วนกลุ่ม Enterprise หรือองค์กรขนาดใหญ่ก็จะมี Workplace แล้วก็ Sunfish ของ Data On เป็นหัวหอกหลักเหมือนเดิมครับ
ชัดเจนเลยค่ะ การวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ดูครอบคลุมดีนะคะ กลับมาดูเรื่องยอดขายใหม่กันบ้างค่ะ เห็นมีการพูดถึงตัวเลข ที ซี วี หรือ Total Contract Value อันนี้มันใช้วัดอะไรคะ
ที ซี วี หรือ Total Contract Value นะครับ คือมูลค่ารวมของสัญญาระยะกลาง ซึ่งปกติ Humanica เขาจะคิดที่ สาม ปี บวกกับค่าบริการที่จ่ายครั้งเดียวหรือ one time fee อย่างพวกค่า implement ระบบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวเลขที่บริษัทได้รับการยืนยันหรือ commitment จากลูกค้าแล้ว มันช่วยเราพอเห็นภาพแนวโน้มรายได้ในอนาคตได้ แม้จะยังไม่ได้บันทึกเป็นรายได้จริงณวันนั้นก็ตามครับ เป็นเหมือน leading indicator อย่างหนึ่ง ถ้าเทียบกับทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทำได้ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ก็ถือว่ามาได้เกินครึ่งทางแล้วนะครับ
อืม ซึ่งใน ที ซี วี เนี่ยก็สะท้อนความพยายามผลักดันโมเดล Subscription มากขึ้นด้วย โดย ที ซี วี จาก SaaS หรือการเช่าใช้อยู่ที่ ร้อยห้าสิบ ล้านบาท เทียบกับแบบ License หรือขายขาดที่ เจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ
มีลูกค้ารายใหญ่ใหม่ ๆ ที่น่าสนใจเข้ามาบ้างไหมคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนี้
มีรายใหญ่น่าสนใจหลายรายเลยครับ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย ในไทยก็เช่นเอ่อฝาจีบ ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุหรือไทยวัสดุนะคะ บริษัทนำมาวิวัฒน์ Medical Hospital Management Services อันนี้เป็นบริษัทในเครือรอพอ Prince ที่มาดูแล HR ทั้งกลุ่มเลย BMW Thailand NTT Thailand Global Life แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลหรือปุ้มปุ้ย
ครับ
ที่น่าสนใจมาก ๆ คือมีดีลระดับภูมิภาคอย่าง PepsiCo ที่ครอบคลุมถึง เจ็ด ประเทศด้วยค่ะ
โหเพปซิโคเจ็ดประเทศนี่ถือว่าดีลใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ แล้วต่างประเทศล่ะคะ นอกจากเพปซิโคมีใครอีกบ้าง ที่อินโดนีเซียมีดีลใหญ่คือ พี ที มหาหทาโซโลซินโดครับ มูลค่าหลายสิบล้านบาทเลย แล้วก็มีอีกดีลระดับภูมิภาคที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ Adidas ครับ ครอบคลุม หก ประเทศ
โอ้โห Adidas ด้วย
ใช่ครับ แสดงให้เห็นว่า Workplace Platform ของเขาเนี่ยเริ่มได้รับการยอมรับในระดับ Regional มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ลูกค้าใหม่นี่หลากหลายอุตสาหกรรมจริง ๆ ค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัทกันบ้าง ณ สิ้นไตรมาส สอง สถานะเป็นอย่างไรคะ
ฐานะการเงินยังแข็งแกร่งมากครับ สินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า พันล้านบาท ลดลงเล็กน้อยจากสิ้นปีก่อน ส่วนใหญ่เกิดจากค่าความนิยม หรือ Goodwill นะครับ ซึ่งเป็นมูลค่าที่บันทึกไว้ตอนซื้อกิจการก่อนหน้าเนี่ย มันด้อยค่าลงตามอัตราแลกเปลี่ยนที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับรูเปีย
อ่า
แล้วก็มีการขายเงินลงทุนในกองทุนออกไปบ้าง เพื่อนำเงินสดกลับมา ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ พันล้านบาทครับ ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์หลักๆ ก็มาจากการซื้อหุ้นคืน การจ่ายเงินปันผล แล้วก็ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงครับ
แล้วสภาพคล่องกับหนี้สินล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
กระแสเงินสดจากการดำเนินงานยังเป็นบวกแข็งแกร่งครับ ครึ่งปีแรกทำได้ plus หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ส่วนอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ratio ก็ต่ำมาก แค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เท่าเอง
ต่ำมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งหมายความว่าบริษัทมีหนี้สินน้อยมาก ๆ เมื่อเทียบกับส่วนทุน แล้วก็อัตราส่วนสภาพคล่องหรือ liquidity ratio ก็สูงถึง สามจุดหนึ่งหนึ่ง เท่า แสดงว่าบริษัทมีสินทรัพย์หมุนเวียนเพียงพอที่จะชำระหนี้ระยะสั้นได้สบาย ๆ เลยครับ สรุปคือฐานะการเงินมั่นคงมาก กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก ศูนย์จุดสามเก้า บาท เป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ บาทครับ
ดีเลยค่ะ เห็นว่ามีโครงการซื้อหุ้นคืนอยู่ด้วย แล้วก็เพิ่งประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลไป
ใช่ครับ โครงการซื้อหุ้นคืนวงเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ณ สิ้นเดือนมิถุนายนซื้อไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านบาทครับ ได้หุ้นคืนมาประมาณ ยี่สิบจุดแปด ล้านหุ้น ส่วนเงินปันผลระหว่างกาลก็ประกาศจ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้นครับสำหรับผลงานครึ่งปีแรก
แล้วหุ้นที่ซื้อคืนมานี่เขามีแผนจะทำอะไรต่อคะ จะลดทุนหรือเปล่า
มีแนวโน้มว่าจะนำไปลดทุนจดทะเบียนครับ เพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นโดยรวม แต่ว่าเรื่องนี้ยังต้องรอการตัดสินใจแล้วก็มติอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการบริษัทอีกทีครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะคะ เรามาสรุปประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆ จากช่วงถามตอบหรือ คิว แอนด์ เอ ในงาน Oppday แล้วก็มองไปข้างหน้ากันหน่อย มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ มีหลายประเด็นที่น่าสนใจจาก คิว แอนด์ เอ เลยครับ เริ่มจากเป้าหมายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่ถึงแม้ครึ่งปีแรกจะต่ำกว่าเป้าไว้บ้าง เพราะปัจจัยภายนอกอย่างที่คุยกัน แต่ผู้บริหารก็ยังเชื่อมั่นว่าจะพยายามทำให้ได้ในครึ่งปีหลัง
อือฮึ
โดยเฉพาะการที่จะเริ่มรวมงบของ Cardina เข้ามาในช่วง ห้า เดือนสุดท้ายของปี ก็น่าจะช่วยหนุนรายได้ได้พอสมควรเลยครับ
เรื่อง partner ญี่ปุ่นที่เคยพูดถึงล่ะคะ มีความคืบหน้าไหม
ยังอยู่ในช่วงเจรจาครับ คาดว่าจะเริ่มเห็นความร่วมมือแล้วก็ธุรกิจในกลุ่มบริษัทญี่ปุ่นได้จริงจังมากขึ้นช่วงต้นปีหน้า คือวัฒนธรรมธุรกิจญี่ปุ่นอาจจะใช้เวลาศึกษาแล้วก็ตัดสินใจนานหน่อย แต่ถ้าตัดสินใจแล้วก็จะจริงจัง แล้วก็มีความสัมพันธ์ระยะยาวครับ
ค่ะ แล้ว Ecosystem ด้าน Healthcare ที่ทำผ่าน S-Lab เป็นยังไงบ้างคะ
S-Lab นี้ถือว่าไปได้ดีมากเลยครับ ได้สัญญาระยะยาวกับโรงพยาบาลใหญ่ ๆ หลายแห่ง มูลค่ารวมกว่า ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ทำให้ Humanica เริ่มรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาแล้วด้วย
อ๋อ ดีจังค่ะ
ส่วนเงินกู้ที่ให้ S-Lab ไปก็เป็นลักษณะ Project Finance นะครับ มีสัญญาโครงการเป็นหลักประกัน ความเสี่ยงก็ค่อนข้างจำกัดครับ
มีคำถามเรื่องผลกระทบจาก เอ ไอ ด้วยใช่ไหมคะ ผู้บริหารมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ เขามองเป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายครับ คือถ้า เอ ไอ มาช่วยลดจำนวนพนักงานของลูกค้าลงเนี่ย ก็อาจจะกระทบรายได้ค่าบริการต่อหัวได้ แต่ในทางกลับกัน เอ ไอ ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ลูกค้า หรือสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตอบโจทย์ได้ดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งบริษัทก็กำลังศึกษาแล้วก็พัฒนาโซลูชันที่ใช้ เอ ไอ อยู่หลายส่วนครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
แล้วเรื่องการ integration ระบบล่ะคะ โดยเฉพาะ Data Ons หรือ Sunfish กับ Workplace แล้วก็ Cardina ด้วย สรุปว่ายังไงคะ
ครับสำหรับ Data On กับ Workplace เนี่ย เนื่องจากเป็นระบบที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนทั้งคู่เลย การรวมเป็นแพลตฟอร์มเดียวเลยเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากในระยะสั้น เขาเลยตัดสินใจแยกผลิตภัณฑ์ไปก่อน เน้นพัฒนาแต่ละตัวให้ดีที่สุด
อืม
ส่วน Cardina อย่างที่บอกไปตอนต้นครับ คือจะเน้นนำส่วน Payroll Localization ที่เป็นจุดแข็งเนี่ยมา integrate เข้ากับ Workplace เพื่อเสริมความสามารถในการบุกตลาดภูมิภาคครับ
มีประเด็นเรื่อง backlog หรือปริมาณงานในมือที่ลดลงด้วย เกิดจากอะไรคะ อันนี้น่ากังวลไหม
ครับ ผู้บริหารก็อธิบายว่าเกิดจากการที่บริษัทชะลอการขายบางส่วนในช่วงที่ผ่านมาเพื่อรอให้ Product เวอร์ชันใหม่ที่จะออกมาเนี่ยมันมีความสมบูรณ์พร้อมที่สุด ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะพร้อมแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีลูกค้ารายใหญ่หลายรายรอเซ็นสัญญาอยู่ ดังนั้นก็คาดว่า Backlog น่าจะกลับมาเพิ่มขึ้นในครึ่งปีหลังครับ ไม่น่ากังวลในระยะยาว
สุดท้ายค่ะ มีแผนจะเชื่อมระบบโรงพยาบาล เอช ไอ เอส ของ S-Lab กับระบบ เอช อาร์ อี อาร์ พี ของ Humanica ไหมคะ เพื่อให้เป็น Total Solution จริง ๆสำหรับโรงพยาบาล
มีครับ นั่นคือเป้าหมายระยะยาวเลย คือการสร้าง Total Solution สำหรับโรงพยาบาล ตั้งแต่ระบบบริหารจัดการผู้ป่วย หรือ เอช ไอ เอส เชื่อมต่อกับการบริหารบุคลากรหรือ เอช อาร์ ที่มันซับซ้อนอย่างการจัดเวรพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมไปถึงระบบหลังบ้านหรือ อี อาร์ พี ทั้งหมด ถ้าทำสำเร็จได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่แตกต่างจากคู่แข่งมากๆเลยครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคงต้องใช้เวลาในการพัฒนา แล้วก็ integration พอสมควรเลยครับ
ฟังดูแล้ว Humanica กำลังอยู่ในช่วงที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แม้จะเจอความท้าทายจากปัจจัยภายนอกอย่างค่าเงิน แล้วก็ภาษี แต่ก็ยังเดินหน้าตามแผน เอ็ม แอนด์ เอ เพื่อโตในภูมิภาคอย่างชัดเจน การได้ Cardina มานี่ดูจะเป็นกุญแจสำคัญเลย
ครับผม
พร้อมๆ กับการปรับโมเดลธุรกิจเน้น recurring income มากขึ้น รักษาฐานะการเงินให้แกร่ง แล้วก็ลงทุนในเรื่องใหม่ๆ ทั้ง ecosystem การ integration แล้วก็ เอ ไอ ด้วย
ใช่ครับ สิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยก็คือความท้าทายในการผนวกรวมหรือ integrate กิจการที่ซื้อมา ทั้งในแง่เทคโนโลยี วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็การบริหารจัดการให้เกิด synergy จริง ๆ นะครับ ท่ามกลางแรงกดดันทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ต้องไม่พลาดโอกาสจากเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ แล้วก็การสร้างความร่วมมือใน Ecosystem ที่วางไว้ด้วย ส่วนจุดแข็งเดิมอย่างความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเฉพาะทาง เช่นโรงแรมแล้วก็โรงพยาบาล ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องรักษาแล้วก็ต่อยอดต่อไปครับ
น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่าด้วยการขยายไปหลายประเทศ แล้วก็มีหลายแบรนด์จาก เอ็ม แอนด์ เอ แบบนี้ Humanica จะสร้างสมดุลระหว่างการพยายามสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นมาตรฐานเดียวกันหรือ One Tech Stack เพื่อประสิทธิภาพในระยะยาว กับความจำเป็นที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับความต้องการ แล้วก็กฎระเบียบที่แตกต่างกันอย่างลึกซึ้งในแต่ละท้องถิ่น หรือ localization ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ได้จาก Cardina มาเนี่ย จะทำได้อย่างไร
อือฮึ
เพื่อให้แข่งขันแล้วก็เติบโตได้จริง ๆ ในตลาดเอเชียที่มีความหลากหลายสูงมากๆ แล้วก้าวต่อไปนอกอาเซียนล่ะคะ จะมองไปที่ไหน เป็นคำถามที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับ น่าติดตามมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูล Humanica ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่อยู่ฟังกันจนจบ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ทุก episode ของเราตั้งใจคัดสรรเนื้อหาคุณภาพ ที่ฟังแล้วได้ทั้งความรู้และมุมมองใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะฟังระหว่างเดินทาง พักกินข้าว ก่อนนอน หรือแม้แต่ตอนออกกำลังกาย พอดแคสต์นี้ก็จะอยู่เป็นเพื่อนและเติมความรู้ดีๆ ให้คุณได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้คนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ